สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาส่องเรื่องราวความรักคุณกันนะคะมาดูซิว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยพลังงานจะเกิดอะไรขึ้นบ้างท่านที่มีปัญหาระหองระแหงกันเราจะสามารถที่จะกลับมาคุยกันกลับมาเคลียร์ปรับความเข้าใจได้ในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นหรือว่าดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นั่นเองนะคะส่วนความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณให้ด้วยเดี๋ยวจะเปิดส่องให้ด้วยนะคะว่าเขาคิดยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงแล้วทีนี้มาดูซิว่าเขา จะเอายังไงต่อในเรื่องราวความสัมพันธ์ของเราในครั้งนี้นั่นเองนะคะ สำหรับการเปิดพลังงานไพ่นะคะก็คือจะอยู่ในระหว่างวันนี้จนถึงสิ้นเดือนเนาะ และก็จะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะซึ่งจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางกรณีสามารถที่จะสลับกันได้ก็มีด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาเอาเองนะคะว่าพลังงานของเราตรงกับจุดไหนนะคะสามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนั่นเองนะคะก็แนะนำให้ชมควบคู่กันนะเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยไพ่จะมาตรงกับลัคนาบางครั้งสามารถที่จะไปตรงกับราศีก็ได้อันนี้ไม่แน่ไม่นอนนั่นเองนะคะ สำหรับราศีตุลนะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ 24 กันยายนถึงวันที่ 23 ตุลาคมนั่นเองการแบ่งวันที่ก็ตามแบบศาสตร์ตะวันตกเลยนะคะ ส่วนท่านที่ไม่อยากจะสุ่มไม่อยากจะเดานะคะก็คือสามารถดูดวงเป็นการส่วนตัวได้นะคะส่องตรงๆเลยว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับเราบ้างนะคะก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะแม่หมอได้ฝาก ID ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะเข้าสู่พลังงานรวมไปก่อนนะสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดดวงส่วนตัวนะคะ ก็สายฟรีไปก่อนเนาะช่วงนี้นะคะความสัมพันธ์ของคุณจะดูนิ่งๆนะคะ คือสิ่งไหนที่เคยเป็น นะในช่วงหนึ่งนะในช่วงอาจจะ ประมาณ10กว่าวันนี่แหละพลังงานไพ่จะอยู่ในระหว่างความนิ่งนะคะ10กว่าวันนะตั้งแต่วันนี้อาจจะช่วงปลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใกล้ๆสิ้นเดือนก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็เขาเรียกว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีขึ้นไหมคุณและเขาจะมีการที่จะได้ปรับความเข้าใจกันปรับสมดุลนะคะ ปรับความเข้าใจกันให้มันดีขึ้นสิ่งไหนที่เราเคยเคลือบแคลงใจที่เคยสงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแน่นอนเพราะว่ามีไพ่ The High Priest เนาะก็จะมีเขาเรียกว่า เราสงสัยเราระแวงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าเรามีเซนส์ว่าคนรักของเรานั่นน่ะปิดบังอะไรเราเอาไว้หรือเปล่านะคะ บางเรื่องก็เฮ้ยเขามีคนใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยสงสัยนะคะว่าเขาแอบไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าเป็นคนที่เขาเคยคุยไหมเราอาจจะจับได้นะคะว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยฉันเคยจับได้ในเฟซหรือว่า ข้อความเก่าๆเดิมๆแล้วทีเนี้ยเราก็ไประแวงว่าเขาจะกลับไปคุยกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้ตอนเนี้ย ชาวราศีตุลคุณจะแปลงเป็นนักสืบนะคะสืบความจริงว่าเฮ้ยคนที่เราสงสัยเนี่ยเป็นใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราอยากจะมาเคลียร์พอเราสืบรู้สัก ประมาณ ประมาณเล็กน้อยเนาะอาจจะไม่มากทีนี้เราก็อาจจะมีตั้งประเด็นกับคนนี้ขึ้นมาคุยกันนะคะว่าตกลงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะรู้ความจริงนะคะแต่ขอให้มีเหตุมีผลขอให้มีข้อมูลสักเล็กสักน้อยก่อนเพื่อจะเอามาเป็นหัวข้อเอามาเป็นประเด็นในการที่จะ สืบ ถามเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นักสืบนะคะแล้วทีนี้สถานการณ์ของคุณมันจะดีขึ้นไหม บางท่านก็อาจจะอยากรู้นะคะ ขึ้นอยู่กับการกระทำของท่านด้วยถ้าคุณนะคะเป็นเด็กที่งอแงเอาแต่ใจคือแบบเฮ้ยสิ่งที่ฉัน คิดสิ่งที่ฉันพูดเนี่ยมันถูกแล้วนะมันอะไรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยที่ไม่ฟังเหตุผลของเขา อันนี้มีโอกาสที่เขาอาจจะโกรธคุณได้นะคะแต่ถ้าคุณสืบแบบเขาเรียกว่า อย่าให้เขารู้ว่าเราสืบอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ เนียนที่สุดนะ ต้องทำให้เนียนที่สุดนะกับภารกิจลับครั้งนี้นะคะ เพราะว่ามันจะนำพา ในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราให้มัน ไม่หักเหมากอะค่ะไม่แย่มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มี2อย่างนะชาวราศีตุลถ้าคุณอยากจะสืบแต่ขอให้ค่อยๆสืบนะคะอย่าให้เขารู้ตัวแล้วก็ทำหน้าให้นิ่งที่สุดด้วยทำตัวปกติเหมือนเราคุยกันทั่วๆไปเหมือนพูดหยอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันแฝงความจริงอยู่ในนั้นน่ะ เอาอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าคุณเข้าไปแบบฉะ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 เลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ดีนะคะเพราะว่า เขาอาจจะไม่พอใจได้เพราะว่าไพ่ The Tower เนี่ยขึ้นทางฝั่งเขานะคะเนี่ยแล้วก็มี The Devil ตามมาด้วย นะให้ระวังด้วยว่า คุณอาจจะไม่ตั้งใจว่าจะให้มันเกิดขึ้น ให้มันแย่ขนาดเนี้ยแต่มันก็แย่ไงนะคะ เพราะว่า บางคำพูดเขาอาจจะไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ก็มันไม่ได้เข้าหูเขาสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะคุยเป็นเพื่อนกันนะคะเขาคิดว่าเขาแค่คุยปรึกษาเป็นเพื่อนกันเท่านั้นแต่ทีเนี้ยทางฝั่งเราก็คิดเยอะคิดไกลกลัวนะคะระแวงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะคะ ถ้าจะถามประเด็นนี้นะคะสำหรับท่านที่มีประเด็นขอโทษที <laughs> มีประเด็นนี้นะ ลิ้นพันกันแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเลยนะคะเป็นยังไงบ้าง กับประเด็นนี้นะคะ เขามีไหมถามตรงๆเลยแล้วกัน เหมือนเป็นรุ่นน้องนะคะที่เขามาขอคำปรึกษาที่เขาอาจจะมีปัญหาอะไรแล้วก็หาทางออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีเข้ามาปรึกษารุ่นพี่หรืออะไรอย่างนี้เนาะ แค่นั้นเองนะคะเป็นเพื่อนเป็นอะไรที่ ไม่ได้มีอะไรเกินเลยมากกว่านั้นนะคะ เคยรู้จักกันมานานแล้วนะคะหรือไม่ก็เป็นเรื่องธุรกิจด้วยที่เขายังต้องการที่จะหาที่ปรึกษาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยหาข้อมูลนะคะ แค่นั้นเองนะชาวตุลเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณกลัวเนี่ยคุณก็มองไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะใช่อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะเป็นนะคะสืบหาข้อมูลให้ดี ให้ดีเลยล่ะนะคะเพราะว่า ชาวตุลเนี่ยคุณจะเหมือนกับว่าจะมี2กรณีไง บางท่านเนี่ยก็วืดใส่เลยนะคะก็คือแบบเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้บางท่านก็อาจจะอยู่เป็นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆถามเขานะคะค่อยๆสืบไปทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างนี้นะคะอย่าให้ไก่ตื่นนะ ข้อหลังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวตุลนะคะจะทำให้ สถานการณ์ของเรานั้นน่ะมันนิ่งมันเรียบแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับท่านที่อาจจะมีเรื่องที่ต้องสะสางมีเรื่องที่ต้องคุยกับแฟนเราเนี่ยนะคะ คุยได้เลยนะเพราะว่าไพ่หนึ่งคทามันเกิดขึ้นการที่เราจะได้สะสางปัญหากันนะคะปัญหาที่มันคาใจคาราคาซังหรือแม้แต่ อะไรที่มันนิ่งไปเงียบไปเฮ้ยเธอหายไปไหนเธอทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะตกลงเธอรู้สึกยังไง ท่านที่สงสัยนะคะในเดือนมีนาคมเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาหัวข้อไหนที่คุณรู้สึกว่ามันแปลกๆนะรู้สึกว่า เขาไม่ได้ใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองเอาหัวข้อที่เราติดค้างในใจเนี่ยไปคุยกับเขาดูแล้วทีเนี้ยนะคะพอเขารู้ว่าเราคิดแบบเนี้ยเขาก็จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อเรา นะคะเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนตัวเองนะคะเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าเราคิดแบบนี้อาจจะไม่รู้ว่าเราแอบน้อยใจหรือว่าแอบ อะไรล่ะแอบโกรธอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ด้วย คุยได้นะคนนี้คุยด้วยเหตุด้วยผลแล้วเขาจะฟังเรานะคะสำหรับคนรักของคุณนะแต่ถ้าไปด้วยความอารมณ์รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยพังนะคะพังแน่นอน เตือนมาแล้วนะ ทางฝั่งเขาอะเขาเป็นคนที่ เขาคิดว่าเขาโตแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วเขาก็มีเหตุมีผลพอสมควรนะคะคือ จะมาคุมเราจะมาจ้ำจี้จ้ำไชเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและผล ตอนนี้นะคะสำหรับเขาเนี่ยก็เหมือนลักษณะเหมือนกับว่า ในส่วนหนึ่งเขาก็เป็นคนดีนะ เป็นคน เขาเรียกว่าธรรมะธรรมโมชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะปฏิบัติธรรมอยู่บ้านหรือไม่ก็เป็นคนที่รักสันโดษมากพอสมควรนะคะมีโลกความเป็นส่วนตัวไม่ค่อยที่จะวุ่นวายกับใครนะคะ เวลาที่เขาหยุดวันของเขาก็คือชอบอยู่บ้านนะคะชอบหาอะไรที่เขาชอบ หาอะไรที่เขาโปรดทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แค่นั้นเองอยู่กับตัวเองเยอะนะคะส่วนสังคมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาเหมือนกับว่าไม่อยากจะเข้าไปสุงสิงสักเท่าไหร่เนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยที่เขาหนึ่งละก็ไม่อยากจะออกไปไหนนะคะแล้วก็ อีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวนั่นแหละนะคะค่อนข้างจะเป็นคนที่ เก็บตัวเองนะคะ ไม่ค่อยเข้าสังคมสักเท่าไหร่ ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการคือสิ่งที่เขาต้องทำจริงๆนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการงานซะมากกว่านะคะ เขาต้องการความมั่นคง ต้องการสร้างอนาคต ลักษณะเหมือนกับว่าเขามีเป้าหมายในชีวิตนะ ชาวราศีตุล เขาอยากจะทำงานเยอะๆ แล้วก็ให้งานของเขา ให้เงินของเขานะคะ มีความมั่นคงดี แล้วก็ในลักษณะที่เขาอยาก เมื่อไหร่ที่เขามีลูกหรือมีแฟนหรือมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาสามารถที่จะดูแลเขาได้อย่างดีโดยที่ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาต้องการเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะมีครอบครัวนะคะ ประมาณนั้น เป้าหมายของเขาเลยนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ก็แอบยิ้มๆบ้างนะคะ เขาทำเพื่ออนาคตนะ ความนอกใจมีไหมนะคะ ความนอกใจเดี๋ยวถามให้ ลักษณะเหมือนกับว่าคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังมากนะคะ คนที่เข้ามาก็คือเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นเองอะ แต่นิสัยของเขาถ้าได้โกรธแล้วเนี่ยเอาลงยากเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดุโมโหร้ายแล้วก็ทิฐิแรงไหมก็เวลาโกรธมักจะนิ่งมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โกรธนานด้วยนะชาวราศีตุลนะคะ เครียดเรื่องเงินเนาะตอนนี้ เครียดเรื่องเงินแล้วก็เป็นยังไงในเรื่องเขาเรียกว่าเครียดเรื่องอนาคตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย สภาพคล่องในเรื่องของเงินนะคะ คิดแต่เรื่องนี้เท่านั้นเอง มีชาวราศีมีน ราศีมังกรนะคะ ราศีพฤษภ ตุลนะคะ ธนูด้วย กันก็มาด้วย ตามนี้นะคะ ยังไงต่อสำหรับเขา เป็นคนบ้างานนะคะ ทำแต่งานหาแต่เงินอะไรอย่างนี้เนาะ ตอนนี้ เหมือนกับว่าชีวิตของเขาในเรื่องของงานของเงินเนี่ยมีปัญหาอยู่นะคะ เหมือนมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างในที่ทำงานด้วย จริงๆนะคะ คิดแต่เรื่องงานกับเรื่องเงินเท่านั้นเอง เรื่องความรักเนี่ยเขาคิดว่ามันอยู่ตัวแล้ว มันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถที่จะประคับประคองตรงนี้ให้ ถึงแม้ว่ามันจะนิ่ง ถึงแม้ว่าเราจะเงียบๆ แต่ใจของเขาก็ไม่เคยที่จะหยุดนิ่ง ก็ยังมีแค่เรานั่นแหละนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่ได้แอบนอกใจอะไรยังไงเลยนะคะ บางทีไพ่สามารถสลับกันก็ได้เด้อ อันนี้ก็พิจารณาเองนะคะ เพราะว่าจะมี2กรณีคือชาวราศีตุลคุณอาจจะเป็นผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะถามให้สำหรับท่านที่เป็นคู่รักใหม่นะคะ เป็นยังไงบ้าง เขาจริงจังไหมนะคะ อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยนะคะ สำหรับเขาอะยังชั่งใจยังดูใจอยู่เลย ไว้ใจยังไม่ได้ด้วย อันนี้นะคะ คู่รักใหม่ยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราแล้วก็นิสัยของเราด้วยว่าจะเข้ากับเขาได้หรือไม่ เขาต้องการที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ คนนี้นะคะ เวลาที่เขาจะมองคนรักหรือว่าใครที่จะมาเป็นแฟนเขาเนี่ย จะต้องเป็นคนขยันนะคะ ขยันทำมาหากินขยันหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละ ตุลนะคะ ที่เรากำลังคบใครเนี่ย คนนั้นน่ะ หรือไม่ก็เราก็ได้ เปลี่ยนตัวเอง ถ้าขี้เกียจเดี๋ยวนะ เราอาจจะ หลุดก็ได้นะ เพราะว่าคนนี้เขา เป็นคนที่รักความก้าวหน้า รักความมั่นคง รักความสำเร็จ อยู่ด้วยแล้วจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจะทำให้เราแย่ลงนะคะอันนี้ไม่แน่ไม่นอน เขา จะรอการตัดสินใจคุณอีกครั้งหนึ่งว่าจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ ตอนนี้อะไรก็ยังไม่แน่ไม่นอน ยังไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าเรารักเขา เราก็เปลี่ยนตัวเองเพื่อเขานะคะ แค่นั้นเอง ให้เขารู้ว่าเราเฮ้ยตั้งใจทำงานนะ ฉันขยันทำมาหากินนะ หานู่นหานี่มา สร้างรายได้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่หยุดนิ่งตรงนี้แหละที่จะเป็น เขาเรียกว่าข้อคิดในการที่จะไปต่อกับเราหรือไม่นั่นเอง สรุปแล้วนะคะ เรื่องราวความรักของชาวตุลนะคะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีนะ แต่เพียงแค่ว่าคุณอย่าเอาแต่ใจมากจนเกินไปเท่านั้นเองนะคะ อย่าผงผาง อย่า คุมเขามาก อย่าเอาแต่ใจมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะเงียบจะนิ่งก็ตามนะคะ ความรักของคุณก็มั่นคงอยู่แล้ว หรือไม่ก็มันอยู่ตัวแล้วไงนะคะ แค่นั้นเอง คนนี้เป็นเนื้อคู่คุณนะคะ ใช้เวลากันไปเรื่อยๆ ศึกษากันไปเรื่อยๆ อาจจะมีทุกข์มีสุขบ้างอะไรบ้าง ห่างเหินห่างไกลกันบ้าง นิ่งบ้าง แต่สุดท้ายแล้วปลายทางของคุณก็จะ ไปสู่ เขาเรียกว่า เป็นคู่รักกัน การได้แต่งงานกันนะคะ การได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยมีความสุขสมหวังนะ กับเรื่องราวความรักของชาวตุลนะคะ สิ่งที่แม่หมอแนะนำ สิ่งที่แม่หมอเตือนก็เอาไปพิจารณาดูนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นมันร้าวฉานมากกว่าเดิม หรือมันแย่ลงนะคะ ซึ่งมันก็กำลังดีอยู่แล้วเชียวนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับการทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ หรืออยากที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงเลยก็แอดไลน์กันเข้ามาได้ แม่หมอได้ฝาก ID ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ